สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนตั้งมาโคร Rolling Cutter สลับอาวุธดูด SP ฉบับปรับปรุงกันนะครับ ซึ่ง ฉบับปรับปรุงนี่นะฮะ delay ก็จะเปลี่ยนไปเยอะนะครับ อันนี้คือหน้าตามาโครไอที่ผมใช้สลับปั่นกับกาตาจูสามแมงแดงครับ Q ก็คือสลับนะครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือกด skill ในส่วนของการกด skill ไม่จำเป็นต้องใส่ delay นะครับ เพราะว่ามันติดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ W นะครับก็คือ ส่วนของมีดมูลนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในเกมก่อนเนี่ย อ่า เนี่ย W มีดมูล E ก็คือมีดสี่มานานังเกานะครับ ก็อารมณ์ก็เหมือนมีดมูลดูด SP สี่นะครับ อันนี้มันต้องใส่สี่ใบนะครับ มันถึงจะดูดสี่ เพราะว่ามันดูดใบละหนึ่งนะครับ วิธีนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีของดูด SP แล้วก็ไม่ได้ใช้พวกกาตาธานอสนะครับ ก็สามารถดูด SP ได้แม้ว่าปั่นตัวเดียวนะครับ ซึ่งสกิล Rolling Cutter นะครับ กรณีใส่เป็นมีดมูลสองข้างนะครับ มันก็จะดูด SP หก ใช่ไหม แต่ถ้าอันเนี้ยมันใช้ SP ห้า มันก็จะได้ SP หนึ่ง ต่อหนึ่งตัวนะครับ แต่ตั้งแต่ตัวที่สองเป็นขึ้นไปนะครับ มันก็จะได้บวกมาอีกหกนะครับ เป็นเจ็ดนะครับ และยิ่งปั่นหลายๆตัวมันก็จะยิ่งได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนกรณีของผมนะครับก็คือมีดมูลกับมีดเมนกอสสี่มานานังเกาก็จะเป็นเจ็ดนะครับ ตัวเดียวก็จะได้สองนะครับ คือเจ็ดลบกับห้าจะเหลือสอง ถ้าตัวถัดไปก็จะได้อีกเจ็ดเป็นเก้านะครับ ก็คือเข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็วิธีนี้มันก็จะมีข้อเสียตรงที่ถ้าเราใส่สลับกับกาต้าธานอสอะเวลาถอดมันจะเสียเลือดด้วย หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งไม่เหมาะนะครับ มันเหมาะเอาไว้ใช้กับพวกกาต้าที่เราไม่ต้องเคลือบธาตุนะฮะ ก็คือมันอย่างอาวุธคิมสันใช่ไหมที่มันมีธาตุอยู่แล้วมันก็จะไม่มีปัญหาหรือเอาไว้ใช้ตอนที่เรายังเลเวลน้อยๆอ่ะหรือไม่ได้กดยา Enchant Daily Poison นะครับ เพราะถ้ากดนะครับ เวลาสลับเคลือบอันนี้จะหายทันทีเลยนะครับ โอเคเข้าใจตรงกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูนะครับ ตอนนี้ Attack Speed ผมแบบไม่ได้กดยาเร่ง มันจะมีปั่นติดขัดด้วยนะฮะ เนี่ยเห็นปะ มันก็ยังดูดอยู่แต่มันก็ปั่นติดขัด แต่ถ้าผมกดยาเร่งอะเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แล้วดูตอนปั่นนะฮะ นี่แมงแดงนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะ ตัวเดียวก็ดูด เอช พี ก็ดูดตามปกตินะฮะ โอเค เดี๋ยวลองปั่นสองตัวขึ้นไปนะฮะ เนี่ยเห็นปะ ดูดเร็วขึ้นมากเลย แล้วก็ เอช พี ก็เด้งดีด้วย ส่วนหนึ่งที่มันไวได้แบบนี้เพราะว่าผมใส่เป็น Exilian สูตรกับวิงด้วยนะครับ คือถ้าใส่คู่กันอ่ะ มันก็จะได้ลด delay สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป มันก็จะได้ลดอีก สิบ เป็น ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดนะฮะ เนี่ยพอถอด มันก็เริ่มปั่นติดขัดแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีแก้ปัญหากันเลยนะครับ ถ้ากรณีของคนที่ไม่มี Exilian สูตรนะฮะ ตรงนี้ delay สังเกตที่ว่าตรง W มีดมูลกับมีดมานานังเกาอ่ะ ผมจะต้องเพิ่ม delay มันเข้าไปนะฮะ อันนี้ผมก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบหก นะครับ ทั้งสองอันเลย รอมันแป๊บหนึ่งนะฮะ เพราะว่าไอตัวนี้มันเป็น macro แบบ onboard ก็คือ อย่างสมมุติว่าเราปิดโปรแกรมมันก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะฮะ เนี่ยนะฮะ เห็นปะ ไม่ติดขัดแล้ว เนี่ยพอเข้าใจหลักการแล้วใช่ปะ ก็ไปลองใช้กันดูนะฮะ แต่มันก็จะช้าๆหน่อย ก็แน่แหละ มันไม่มี Exilian น่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับมานะครับ เพราะว่าไอ้อันเนี้ยมัน back กลับมาได้ แล้วก็ต้องรอมัน save แป๊บนึง อ่า ทีนี้พอเข้าใจ macro แล้วใช่ปะ เนี่ย เห็นปะ เนี่ย คือถ้า ยังไงดีล่ะ macro มันไอ้ skill Rolling Cutter มันมี cast delay อยู่ ศูนย์จุดสอง วิอ่ะ แต่ถ้าเราใส่พวกของลด delay อย่าง Exilian ใส่คู่กัน แล้วก็เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปอ่ะ มันก็จะลดจาก ศูนย์จุดสอง เหลือ หนึ่งจุดหก นะฮะ เราก็ต้องตั้ง macro ให้มันสอดคล้องกับ delay ด้วย Attack Speed ด้วยนะครับ อันนี้คือโดยรวมนะฮะ มันก็ยัง ศูนย์จุดสองสาม อยู่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมใช้นะฮะ จะเป็นสลับกับกาตาเลเวลร้อย อันนี้ก็ delay ก็จะน้อยลงหน่อยนะฮะ มันจะต่ำกว่า ศูนย์จุดสอง นะฮะ เดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูนะครับ อันนี้นะฮะ ผมก็จะตั้งไว้ที่ เอฟ สอง นะฮะ เนี่ยเห็นปะ ดู damage ก็ได้ แต่มันจะหน่วงหน่อยตอนเปิดหน้าตัวละครนะ แต่ถ้าปิดอะ เอ๊ะ ทำไมมันวืด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ยเห็นปะ มันจะรัว ก็น่าจะอยู่ที่ตอนอัดโปรแกรมด้วยแหละ โอเค เดี๋ยวมาแก้ปัญหา คือมันอาจจะเร็วไป อ่า มันจะมีติดขัดบางจังหวะอะ แต่มันน่าจะอยู่ที่ map ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยน delay ให้มันละกัน เพิ่มให้มันเร็วขึ้นมาหน่อย โอเค เดี๋ยวดูใหม่นะ อันนี้กาตาเลเวลร้อย ทำไมมันยังมืดอยู่ อ่า เห็นป่ะ มันจะไม่วืดแล้ว ก็คือเราต้องเพิ่ม delay ให้มันถ้ารู้สึกว่ามันติดขัดอะ เนี่ย เห็นป่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะ ลด SP กัน อันนี้ยังใส่ Exilion อยู่นะฮะ ถ้าไม่ใส่ก็เพิ่ม อย่างที่ผมบอกนะฮะ เนี่ย ต้องเพิ่มเอา ต้องเพิ่มเข้าไปอีก อ่า เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ตัวเดียวก็ดูดนะฮะ เนี่ยเห็นป่ะ ดูด ถ้ายิ่งสองตัวจะยิ่งเร็ว ก็คือข้อเสียของ macro เนี่ย ถ้าเราโดนมอนลด AGI หรือ Attack Speed เราลดอ่ะ มันจะมีโอกาสพลาดสูง เพราะฉะนั้นก็ควรจะตั้ง ไอ้นี่ปุ่มธรรมดาไว้เผื่อใช้กาตาปกตินะฮะ ก็คือจากที่ผมลองใช้อ่ะ มันก็จะ รีทันนะ ถ้าไม่สลับอ่ะ ตอนผมไป ทำ quest เวรุแต่ผมไม่ต้องสลับก็ได้แค่มี off SP เนี่ยหกช่องก็คือรวมมัฟกับเสื้อก็รีพอแล้วก็อย่างน้อยมีหมวก ดูด SP ไว้เสริมหน่อยนึงก็คือ รีทันอ่ะ แต่ถ้าจะใช้เสริมเข้าไปอีกก็อย่างที่ผมบอกก็คือสลับอ่ะก็ได้ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย โอเค ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะฮะสำหรับการตั้ง macro ผมก็สอนค่อนข้างละเอียดนะฮะ เนี่ยอัน rolling gim วงเล็บหนึ่งก็คือสลับ Data Profession กด skill ตรงนี้ไม่ต้องใส่ delay ตรงนี้ใส่ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ แล้วก็ตอนปล่อยก็ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันมากกว่า ศูนย์จุดสอง อ่ะ เพราะว่ามันมี cast delay อยู่ แต่เอาจริงๆนะ มันก็ต้องลองตั้งเองอยู่ดีอ่ะ ผมก็เนี่ยไกด์ได้มาประมาณเนี่ย ก็ยังไงก็ลองไปตั้งเองดู หรือถ้าตั้งแล้วยังงงๆ หรือใช้โปรแกรมอื่นก็ มาปรึกษาผมที่เพจก็ได้นะ ผมจะ แนะนำให้ตั้งให้มันเหมาะสำหรับ ตัวเราให้มากที่สุดอะก็คือแต่ละคนอะ Attack Speed ไม่เท่ากันแน่นอน ก็คือมันก็ต้องตั้งยิบย่อยเข้าไปอีกนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองปั่นดันโหดๆให้ดูนะฮะ ผมจะไป Nightmare Clock Tower นะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนอยู่ Nightmare Clock Tower เลยละกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ทางเข้า Nightmare Clock Tower นะฮะ โดยต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียเงินให้เขา หนึ่งหมื่น เซนีนะฮะ โอเค เนี่ยนะฮะ Nightmare Clock Tower เนี่ยเห็นป่ะ มาโคสลับ ยังไงก็รีทัน อ่า ไม่เชื่อเดี๋ยวดู คือถ้า Attack Speed เยอะๆอะ ตั้งดีเลย์น้อยๆก็ได้ก็คือมันจะช่วยได้ จากที่ผมเทสมาหลายรอบนะฮะ Attack Speed มีผลมาก ถ้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ได้ยิ่งดีนะฮะ แนะนำเลย อันนี้มันก็ยังมีติดขัดบ้างนิดหน่อยนะฮะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าผมอัดวิดีโอด้วย แล้วก็มี ไอ้เซรามายจุ้ยด้วย เนี่ยเห็นป่ะ มันจะมีติดขัดบ้าง เนี่ยติดขัด แล้วก็ต้องอัด Attack Speed เพิ่มให้มันเข้าไปอีกนะฮะ เนี่ยเป็นร้อยเก้าสิบแล้ว เดี๋ยวดู เนี่ยพลิ้วแล้ว ก็คือถ้าหาของ Attack Speed มาเพิ่มได้ก็ดีนะฮะ อย่างพวกคอร์ส ส่วนหมวกกับส่วนผ้าคลุมอ่ะ ช่วยได้เยอะเลย หรือง่ายๆอ่ะ เซตเลเวลร้อยอ่ะ ร้อยเก้าสามไปเลยง่ายๆ แล้วค่อยมาปรับตัวเลขเอา ถ้าเราใส่ของอื่นนะ เนี่ยเห็นป่ะ นี่มาโคนะเนี่ย แต่มันก็ยังมีปั่นวืดบ้างเป็นบางจังหวะ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะผมอัดวิดีโอด้วย หรือเป็นที่บางแมปอะ คือผมไม่ค่อยมั่นใจไงว่าจะทำดีไหม คลิป ฉบับปรับปรุงอะ เพราะผมลองเทสหลายรอบแล้วมันก็ยังมีวืดบ้าง เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูแบบธรรมดาแล้วกัน อันนี้ไม่ได้สลับนะ เนี่ยความเร็ว เดี๋ยวหามอนตัวใหม่กัน เอาแบบยืนเดี่ยวๆ อันนี้ธรรมดานะฮะ นี่สลับ ความเร็วนี่พอๆกันเลยนะฮะ ดูดีๆ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยพอๆกันเลย แต่มันยังมีปั่นวืดบ้างบางจังหวะ แต่ถ้าไม่ได้อัดวิดีโออ่ะไม่วืด จากที่ผมลองนะ อันนี้ก็น่าจะใช้เทียบเคียงได้อะ แนะนำก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมก็ไกด์มาได้เยอะพอสมควรแล้ว อันนี้สลับกาตาเลเวลร้อยนะฮะ เนี่ย ถ้า Attack Speed สูงๆอ่ะ ปั่นมันจะไม่ค่อยติดขัด เนี่ยสังเกตได้เลย เจอตัวโหด เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยว ลืมเอายาแอดมา อันนี้ปั่นแบบปกตินะ ใช้กาตาเลเวลร้อย ใส่การ์ดม้าขาว เนี่ย ก็คือผมมา test ให้ดูก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สำหรับ macro ส่วนจะใช้ยังไงก็เอาไปลองปรับใช้กันดูแต่ละคนนะฮะ มันก็เป็นวิธีที่มีประโยชน์อยู่นะฮะ หรือถ้าใครที่ขี้เกียจดูดอย่างนี้นะฮะ เพราะว่ามันต้องมาตั้งค่ายุ่งยากก็ใส่พวกของดูด SP เยอะๆก็ได้นะครับ หรือใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะฮะ Off Recovery สองศูนย์สอง ก็รีทันเหมือนกันนะฮะ จากที่ผมลอง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับ ขอบคุณครับ